วันนี้เราจะมาเคลียร์กันแบบรวดเร็วนะครับผมถ่ายยังวะ เออต้องเคลียร์ทุกครั้งนะนี่ เย้ วันนี้เราจะได้มังกรแบบเต็มตัวนะ จะมาเคลียร์ด่าน ม้าดินมังกรนะครับผม สี่ครั้งนะ ไอตัวนี้ป่าวะ กระตุกนิดหน่อยนะคราวนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน คนละตัวป่าวะ ดูเหมือนคนละตัวนะนี่ กดถูกปะเนี่ยยังไม่รู้เลยปาโต ปาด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 อืม yes อ๋อ เออ ข้าได้ฉายาว่านักฆ่ามังกรเลยนะเว้ย คีโมมันก็บอกคีโมครับผม อะไรคนอย่างผมไม่เคยขี้โม มีแต่สตอเบอร์แหล โนตัวเองด้วยเว้ย ตายซะกูห้องโอ้โอ้ ถ่ายยังวะ เออถ่ายอยู่เว้ย อ๋อถูกแล้วถูกแล้ว เข้าถูกแล้วฮะ ต่อเลยต่อสองส่วนห้าแล้ว เคลียร์ห้า chapter ถูกป่าวะผมไม่เก่งอังกฤษครับผม แปลได้บางคำเนี่ย โอ้ยหลุดอีกแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเลยนะเว้ย เย้ กินนาทีแล้ววะ หนึ่ง อีกสองครับผม เคลียร์ chapter นี้เป็นอะไรที่ แจ่มแจ้มากอืม อ๋อ โปรเจกต์นี้ผมอาจจะเคลียร์ไปเรื่อยๆเลยนะจนกว่ามันจะจบเพราะว่านานอยู่แล้วงั้นผมก็จะเคลียร์เกมอื่นไปด้วยแล้วกัน ระหว่างเล่นเกมพวกนี้ผมก็จะหาเกมอื่นมา cast แล้วกันนะ ให้ผมหากันแล้วกัน ย่า กูห้องวันนี้เป็นวันตายของเจ้าเอ้ยไม่ใช่ โซเทียนวันนี้เป็นวันตายของเจ้า กูห้องนายจริงก็เข้ามา เฮ้ยย่อย่อ ผมพูดชื่อผิดนะไม่ค่อยได้ดู ได้ยินเขาพูดมาเลยมาพูดที่จริงก็เคยพูดอยู่แหละอยู่โรงเรียนนะ ตึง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  ไม่ดีนะตาเอง คือแบบมันชอบลงมายังไงวะเนี่ยเออ อ๋อมีแต่ฮิว โอเค มา เย้ยัง เติมเต็มคำว่าเพื่อน เพื่อน อ๋อ เย้ฟีนิก ห้าศูนย์ห้าแล้ว ชนะละ ใน yes win ไอ้นี่อีกแล้ว เอ้ย เออ โอ้ มี chapter ตรงนี้ยังไม่เคลียร์ โอ้ มนุษย์ต้นไม้เรามาเคลียร์กันก่อนครับผม ตอนนี้ผมผมทวงเงินเลยนะ เวลสิบสาม เอ้ย หลุดอีกแล้วว่าเวนเอ้ย เย้ สองร้อยยี่สิบเจ็ดเลยนะเว้ย หนึ่งส่วนสามเลยนะ เคลียร์ chapter เลยฮะคราวนี้ ลูฟี่ปะเนี่ยฮะ เออ จอนโจรสลัดเนี่ย แป๊บหนึ่งแป๊บแป๊บหนึ่งจะเสร็จแล้ว ตรงไหนมาอ๋อตรงนี้ลืม โอ้โหไอตัวนี้มัน ตัวปลอมของเรา ดูมันใช้ ไม่จริง ฉันต้องไม่ตาย อ่า Yes sir. Yeah ได้เท่าไหร่แล้วครับเงินเก้าร้อยเก้า ห้าครั้งด้วย เวลสิบเจ็ดเลย โอ้โห มันทำไมต้องล็อก Yes เออ yeah ฟีนิก ไปเลย ต่อฮะ ต่อต่อ เฮ้ย ไม่ดีนะน้อง อ่ะ โอ้โหเลือดเพิ่มอย่างเยอะ Yeah Thank you teacher. Yeah มนุษย์กบเหรอ ใครบ่นเลยวะ เออ ดาบคิริโตะฮะ ย่า Thank you teacher หนึ่งพันกว่าบาทแล้วครับผม ได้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  โอเคครับ วันนี้เราจะเคลียร์กันแบบ professional นะครับผมเราจะ ไปเรื่อยๆเลยนะครับผม แล้วตอนนี้กี่นาทีแล้ววะเนี่ยโอ้ย หลุดอีกแล้วอ๋อเจ็ด เออ ยาวแล้วครับเนี่ยรู้อย่างเดียวครับผม ได้ก่อนเอามาทำอะไรมาทุ่มหัวพ่อคุณเหรอครับ หนึ่งครั้งมาเลย มามามา อะไรเนี่ย ใครอ่านออกครับอ่านอ่านให้ดี อืมเดี๋ยวลองใช้ดูซิผมไม่รู้ อ๋อ ไม่เข้าใจแป๊บ สงสัยอาจจะทำให้ตีเบาก็ได้ครับผมอ่านไม่ออก ที่ผมอ่านมันน่าจะลดน้อยครับผมว่ามันเป็นต้นไม้เนี่ย ผมอาจจะอ่านอังกฤษไม่ออกนะไอซี่คงอ่านออกเขาเก่ง อ๋อ ใช้สัตว์แทนก็ได้ ลาก่อนตั้งตั้งตั้ง เคลียร์มาแล้วใช่ปะ อีกแล้ว ผมดูกันนะเคลียร์หมดยัง ที่เราผ่านมาเอ้ย เอ้ย เอ้ยนี่ตัวอะไรเนี่ย ไม่เทพ ไม่ฉวยเลย ผมดูกันนะมีตัวอะไรด้วย อันนี้ โอ้ย ตัวนี้ดีป่าวะ ซื้อมันโหลด ใช้ เหลือแปดบาท สี่ครั้งมาเลย เนี่ย เออ กิน เก้านาทีละ ก็จะจัดการเจ้าภายในแป๊บเดียวเท่านี้ให้ได้ เนี่ย เวลสามสามมาแพ้เวลสามเอ็ดได้ยังไง สามห้าแล้วนี่ว่ะยังไหวครับผม สองอันไม่ได้นะลืม ต้องสามอันขึ้นไป สามอันพอดีได้อยู่หรอก เออ เออ มา ไม่ได้ดูเลือดเลยดูแต่ตัวที่ผมกดอะ สิบนาทีได้อยู่ได้อยู่ What the bird โอ้ เดี๋ยวนะ ผมจะพาดูทุกคนนะฮะว่าแมปมีกี่แมป ดูฮะ นี่นะ จากป่า หิมะ สุสาน เมืองเพชรวะไม่รู้ฮะ เมืองเพชรมั้งพีระมิด อืม อะไรอีก เมืองละมั้ง ไม่รู้ไม่ใช่เมืองหรอก ภูเขาไฟ อ่า แม่น้ำ บ้านผีสิง แบทแมน ฉันคือแบทแมน อ่า เขาวงกต อ่า น้ำตก ลานต่อสู้ อ่า แล้วก็ ลานสีต่างๆ หิมะ ภูเขาไฟสุดท้ายครับผม อีกแป๊บเดียวก็ถึงแล้วแหละ เฮ้ย ได้แล้วนี่หว่า โอเคครับ ครั้งสุดท้าย ครั้งแรกที่หมด เอ่อ มันยังแคสอยู่ประมาณเนี้ย อ๋อ เอ้ย อันที่ผมแคสอยู่ไหนวะ ทำไมไม่โดน ใครมันมาอะไรอะไรท่านี้วะ โอเคกันท่านผู้ชมครับงั้นสำหรับคลิปนี้ผมขอพักไว้ตรงนี้กันดีกว่านะลืมว่าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้กดกดไลค์หรือกด subscribe ด้านล่างนี้เลยฮะอย่าลืมกดแชร์เพื่อนๆ ของคุณได้ดูกันด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยว มันแคสอยู่ใช่ไหม เออก็แคสอยู่นี่ว่า ไปไหนวะอ้าว what ไปโผล่ด้านล่าง ไม่ได้นะเซาเทียนเจ้าต้องอยู่ด้านบนอ่าเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ เท่จริงๆตามบายครับผม